ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาทำแงบดักกบ ก็จะบอกอุปกรณ์นะครับเนี่ย อุปกรณ์เราหาซื้อตะข่าย อาจจะมองไม่เห็นครับนี่มองไม่ชัดตะข่ายดักกบ นี่ที่เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วครับนี่ ก็โดนหมากัด เราซื้อ เป็นเมตรละ30 บาทครับนี่ ได้ประมาณ4หลัง แล้วก็ลวด นี่ขายเป็นขีด ซื้อมา20 บาท ยังเหลือเยอะครับ ก็ประหยัด ต้ <coughs> นทุนครับแล้วก็มี เข็มเล็กๆ ไว้ เย็บ ตะข่ายแล้วก็ได้เส้นเล็กๆอย่างนี้ครับ จะเป็นเชือกไนล่อน <coughs> ไนล่อนเส้นเล็ก ถ้าใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ครับนี่มันใหญ่ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับนี่ แล้วก็เรามาตัด เหล็กให้ได้ขนาดนี้ อันนี้ประมาณท่อ PVC 4 นิ้วครับผมเอาท่อ PVC วัด โค้งตามแล้วก็ตัด ทำเป็น2 วง แล้วก็ตัดตัวนี้ ตัดตะข่าย ให้ได้ขนาดนี้ครับนี่ ให้ได้ความยาวขนาดนี้ตามที่มาตรฐานที่ทางร้านเขาทำ แล้วก็จะมีลิ้น ไว้เปิดปิด นี่ก็ตัดให้เท่ากับ ตะข่ายเท่ากับ นี่ครับ ให้เท่ากับวงกลม จะมี2 ตัว เราจะมาดูวิธีทำครับ จะมาดูวิธีการเย็บนะครับนี่ ครับเราจะตั้งแบบนี้ ตั้งเป็นแนวยาวไปฝั่งนี้แล้วก็ตั้งให้ขนาดนี้ ตั้งลวดขนาดนี้ เราก็จะมัดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็จะสิ เย็บ ลงไปแล้วก็ สอดลงไปนี่ครับนี่ ก็เป็นพื้นฐานครับ มันก็จะมัดของมันเอง มันก็จะเย็บไปเรื่อยๆครับ <coughs> สอดลงไป แล้วก็สอด ใต้เชือกนี้ ก็ดึงให้แน่นๆ สต็อป นี่ครับก็จะได้รูปทรงอย่างนี้ครับ แล้วก็ เย็บ ด้านกลาง ให้มาเกยกันสัก เส้นสองเส้นครับ เหมือนกันเย็บเหมือนเดิมครับ นี่ผมก็เพิ่งเคยทำครับ ก็เลยลองมา แชร์ให้ดู เราจะงานไม่เนียบเหมือนฝีมือก็ทำครับแต่ก็ เอามาทำมาหากินได้ครับ มันก็สอดขึ้นอย่างนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ สอดเข้าไป ก็ดึงให้แน่นครับ ก็จะยาวไปนู้น